สวัสดีค่ะ ดิฉันพันโทหญิงเบญจวรรณสถิตโชติหัวหน้าแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ ศูนย์การกำลังสำรอง ผู้ดำเนินรายการ ขอสรุปผลการดำเนินโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ แก่กำลังพลกองทัพบก ที่ปลดพิการและทุพพลภาพ และครอบครัวประจำปีพุทธศักราช 2563 ในพื้นที่หน่วยขึ้นตรงกองทัพบก ส่วนกลาง ทั้งหมด 4 โครงการดังนี้ค่ะ สำหรับโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ บุตรกำลังพลที่มีความพิการทางสติปัญญานะคะ ได้แก่น้องสรวิทย์สังคมเกลี้ยงค่ะ หรือว่าน้องหนุ่ยนะคะ อายุ 16 ปีค่ะ ปัจจุบันนะคะ น้องอยู่บ้านเลขที่ 543 หมู่ 1 ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อยู่กับคุณพ่อคือร้อยโทวัฒนาสังคมเกลี้ยง และมีคุณแม่คือคุณสมทรงพิรมรสนะคะ เป็นผู้ดูแลและเป็นผู้ดำเนินโครงการค่ะ น้องมีความพิการทางด้านสติปัญญา หรือว่าเป็นโรคออทิสติกนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้รับโครงการการสนับสนุนงบประมาณโครงการเนี่ยจากบริษัท TOT จำกัดมหาชนค่ะจำนวน 60,000 บาท เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2563 ค่ะ แล้วก็ได้ดำเนินโครงการมาตลอดนะคะ โดยการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ ประกอบโรงเรือนนะคะจำนวน 16,144 บาท อุปกรณ์ในการทำเบเกอรี่จำนวน 7,930 บาท และวัสดุต่างๆ ที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตเบเกอรี่จำนวน 14,130 บาทค่ะ เพื่อใช้ในการดำเนินผลิตภัณฑ์เบเกอรี่นะคะ รูปแบบของการจำหน่ายนั้นจะจำหน่ายในรูปแบบของระบบออนไลน์ตามคำสั่งซื้อค่ะ ผลการดำเนินงานโครงการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะคะทำให้ร้านค้าที่จำหน่ายวัสดุในการประกอบโรงเรือนนั้นปิดกิจการ ทางครอบครัววางแผนว่าเมื่อร้านค้าเปิดแล้วก็จะดำเนินการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างโรงเรือนต่อไปค่ะ โครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่บุตรกำลังพลที่มีความพิการ ได้แก่นายอภิสิทธิ์สุขันธจันทร์หรือชื่อเล่นชื่อน้องออฟนะคะ ปัจจุบันน้องอายุ 23 ปีค่ะ อาศัยอยู่กับบิดามารดาในบ้านพักข้าราชการชุมชนศูนย์การกำลังสำรอง เลขที่ 125/1009 หมู่ 3 ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นบุตรของจ่าสิบเอกพรเทพสุขันธจันทร์ และนางปริชาติปานน้อย มารดาผู้ดูแลและผู้รับผิดชอบโครงการร้านเสริมสวยค่ะสำหรับโครงการนี้ได้รับเงินสนับสนุนงบประมาณจากธนาคารกสิกรไทยจำกัดจำนวน 112,420 บาทค่ะ การดำเนินโครงการเป็นไปตามแผนนะคะ โดยจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์จำนวน 31,874 บาท และจัดซื้ออุปกรณ์พร้อมเฟอร์นิเจอร์เข้าภายในร้านจำนวน 53,075 บาทนะคะ การดำเนินงานเป็นไปตามแผนอย่างที่วางไว้ค่ะ แต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้จำนวนผู้ใช้บริการลดน้อยลงตามนโยบาย Social Distancing ของนโยบายรัฐบาลนะคะ เพราะฉะนั้นทางครอบครัวจึงได้วางแผนกันว่า ในช่วงที่มีการประกาศปิดร้านเสริมสวยนั้น จะเป็นการปรับปรุงร้าน เพื่อให้พร้อมให้บริการสำหรับผู้มาใช้บริการในช่วงเวลาถัดไปค่ะ
ดิฉันขอขอบคุณ กองทัพบก หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน สมาคมแม่บ้านทหารบก ศูนย์การกำลังสำรอง คณะทำงานโครงการและบริษัท TOT จำกัดมหาชน ที่ทำให้โครงการผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ และจะทำให้ดิฉันมีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันขอขอบคุณกองทัพบก หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน สมาคมแม่บ้านทหารบก ศูนย์การกำลังสำรอง คณะทำงานโครงการ และธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ที่ทำให้โครงการประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีทำให้ดิฉันมีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวเพิ่มขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีคุณค่า มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีความสุข บุตรไม่เป็นภาระของครอบครัว สังคมและประเทศชาติ ขอขอบคุณค่ะ